ครับ สวัสดีครับทุกๆท่านครับ เดี๋ยวมาดูกันในตัวอย่างข้อที่สามนะครับ ยังเป็นตัวอย่างข้อง่ายๆนะครับ แต่ข้อนี้มีความสำคัญที่เราอยากชี้ให้ชัดและชี้ให้เห็นครับว่าสองข้อก่อนหน้านี้นั้น เวลาที่จุดจุดหนึ่งครับผม เวลาที่จอยจอยหนึ่งของเรานั้น จอยจอยหนึ่งของเรานั้นนะครับ ใน truss ของเรา รับแรงนะครับ มี unknown มี unknown แค่สองตัว เราสามารถใช้จอยนั้นเริ่มในการคำนวณได้เลย เพราะสมการของเรานั้นมันมีซิกมา fx มีค่าเท่ากับศูนย์ในแต่ละจอยซิกมา fy มีค่าเท่ากับศูนย์ในแต่ละจอย ถ้าเกิดจอยจอยนั้นมีแค่สองตัวแปร เราสามารถแก้สมการเริ่มคิดคำนวณที่จุดนั้นได้เลย แต่พอไปพิจารณาดู truss ข้อนี้ครับ ไปดูที่จุด B นะครับ ไปดูที่จุด B มีหนึ่ง unknown สอง unknown สาม unknown เอาและเริ่มจากจุดนี้ไม่ได้ Method of Joint ไปดูที่จุด C ครับ มีแรงเนื่องจาก reaction force ซี เอ็กซ์ ซี วาย unknown หนึ่ง unknown สอง รวมเป็นสี่ unknown เราใช้ที่จุดนี้ไม่ได้ ไปดูที่จุด D ครับ มีทั้งหมดสาม unknown ก็ใช้ไม่ได้อีก ไปดูที่จุด A เหมือนจะน้อยสุดหนึ่ง unknown สอง unknown แต่อย่าลืมนะครับว่ายังมี support roller ที่ A อีกหนึ่ง unknown รวมเป็นสาม unknown ใน joint A ดังนั้นครับ เราต้องพิจารณากันอีกครั้งครับ เราเริ่มจากเอาแต่ละจอยมาคิดไม่ได้เลยนะครับ มาคิดเลยไม่ได้ แม้ว่าแม้ว่าแม้ว่า โจทย์จะต้องการถามหาแรงที่อยู่ในแต่ละ member แค่นั้นเอง Determine the force each member ของ truss ที่โชว์ในรูปนะครับ และก็ indicate ด้วยว่าระบุนะครับว่าตัวไหนเป็น compression ตัวไหนเป็นแรง tension ถ้าเกิดเราไม่สามารถหาจอยที่มีสอง unknown ได้เพื่อเริ่มในการวิเคราะห์ เราก็ใช้รูปแบบการวิเคราะห์แบบเดิมๆแหละครับ คือมองทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นหนึ่งระบบ แล้วก็ถอดรูปเงาะเขาออกมา พอถอดรูปเงาะเขาออกมาก็พบปรากฏว่าครับ ก็บอกว่าไอ้ตัวนี้ออกมา ไอ้ตัวนี้ก็ถอดออกมาจากพื้นเขียน free body diagram แต่ผมเขียนง่ายหน่อยเนื่องจากของผมนั้นนะครับ สามารถลบอย่างนี้ได้เลย พอเขียนอย่างนี้เสร็จที่ C มีอะไรบ้าง ก็เริ่มไปเลยว่าคงเป็น pin ก็คงมี support ที่ ซี เอ็กซ์ กับ support ที่ ซี วาย จำได้นะ pin support นะครับ พอไปดูที่ A เป็น roller เหมือนพื้นผิว smooth smooth ไปกระทบกันกับที่พื้น พอเป็นพื้นผิว smooth ไปกระทบกันกับที่พื้นแสดงว่าข้อต่อไปนี้ ข้อ A นี้ก็ต้องมี reaction กระทำสวนทางขึ้นไป ต้องเขียนให้ถูกนะครับ เขียนให้ถูกนะครับ เออ เขียนให้ถูกนะ เวลา pin support ก็เขียนให้ครบนะครับ เขียนให้ครบ แต่ roller ต้องเขียนทิศทางให้ถูกนะครับ อ่า เดี๋ยวบางคนก็บางคนเขาซีเรียสนะครับ บางคนก็ซีเรียส อาจารย์บางท่านก็ค่อนข้างซีเรียสเกี่ยวกับการเขียน reaction force ของ roller ต้องเขียนทิศให้ถูก ส่วนตัว pin นี้เขียนไปเราเคยทำมาแล้วว่า เดี๋ยวถ้ามันเป็นลบก็แสดงว่ามันสวนทางเอง เมื่อพิจารณากันอย่างนี้เสร็จเราก็จะไปหาล่ะครับ แรงที่ support ต่างๆ พอไปหาแรงที่ support ต่างๆ ก็เริ่มเลยครับ ผมขออนุญาตใช้ sigma F sub x ก่อน อันนี้หาเป็นที่ support reaction support นะครับ reaction นะครับ support reaction ขออนุญาตใช้ sigma F มีค่าไอ้ sigma F sub x มีค่าเท่ากันกับศูนย์ให้ทิศขวามือเป็นบวก ทิศขวามือเป็นบวกมีอะไรบ้างก็มีตัว หกร้อย นะครับ กับมีตัว ซี เอ็กซ์ นะครับ ที่อยู่ในแนวระนาบมี ซี เอ็กซ์ กับตัว หกร้อย หกร้อย มีทิศเป็นบวกลบ ซี เอ็กซ์ มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ ดังนั้นครับ เราก็ได้คำตอบออกมาแล้วว่า ดังนั้น ซี เอ็กซ์ เลยมีค่าเท่ากันกับ หกร้อย นิวตัน แรงที่ support ตัวต่อมาก็ขออนุญาตไปใช้นะครับ เมื่อต้องการแรงเมื่อต้องการอยากรู้ support reaction ที่ A ก็เลยขออนุญาตไปใช้ take moment ที่จุด C ครับทุกท่านครับ ไป take moment ที่จุด C ถ้าเกิดทัดตัวนี้สมดุลแสดงว่าทุกอย่างก็สมดุลด้วย ก็เลยขออนุญาตไป sigma moment ให้ทิศทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวก ทิศทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวก sigma moment รอบจุด C มีค่าเท่ากันกับศูนย์ sigma moment รอบจุด C มีค่าเท่ากันกับศูนย์มีแรงตัวไหนบ้างที่หมุนรอบจุด C มีแรง สี่ร้อย ครับ แรง สี่ร้อย หมุนทวนเข็มนาฬิการะยะห่างนะครับจากจุด C เป็น สาม เลยกลายเป็นครับตัวแรกเลย เป็น สี่ร้อย คูณ สาม ครับ ตัวต่อมาครับ หกร้อย ครับ ก่อให้เกิดการหมุนในลักษณะทวนเข็มนาฬิการอบจุด C ห่างจากจุด C ในลักษณะตั้งฉากมีค่าเท่ากับ สี่ เมตรครับ เลยกลายเป็นบวกครับ หกร้อย คูณ สี่ เมตรครับ ส่วนคุณหนู A ตั้งผงาดอยู่ตัวนี้ support ที่ roller support ที่ roller กำลังเคลื่อนที่ในลักษณะทำให้เกิดโมเมนต์ในลักษณะตามเข็มนาฬิกา ว่าจะใช้มือนะครับ เดี๋ยวทิศมันกลับกันเดี๋ยวจะสับสน เอาอย่างนี้ดีกว่า ทิศลักษณะที่เป็นตามเข็มนาฬิกาเลยออกมาเป็นลบครับ ออกมาเป็นลบเท่าไหร่ก็เป็นลบ เอ วาย ล่ะครับ เนื่องจากตั้งพงานใน เอ วาย ขออนุญาต subscript เป็น เอ วาย ระยะห่างจาก A ถึงแนว อ่าระยะห่างระหว่างแรงนะครับ แนวแรงและจนถึงไอ้จุดหมุนนี้ลักษณะตั้งฉากมีค่าเท่ากันกับหกนะครับ moment arm มีค่าเท่ากับหก ลักษณะนี้ออกมาแก้สมการได้ เอ วาย ออกมาแล้วล่ะครับว่ามีค่าเท่ากันกับหกร้อยนิวตัน เท่านั้นยังไม่พอครับ ยังสามารถใช้ซิกมา F sub y มีค่าเท่ากันกับศูนย์แล้วพิจารณาได้ เมื่อพิจารณา F sub y มีค่าเท่ากันกับศูนย์มีตัวไหนบ้างที่อยู่ในแนวดิ่ง ก็มีตัว สี่ร้อย ครับทิศชี้ลง มี ซี วาย ครับทิศชี้ลง มี เอ วาย ครับทิศชี้ขึ้น เลยกลายเป็นครับ หกร้อย มาจาก เอ วาย ลบ สี่ร้อย นะครับ ลบ สี่ร้อย และก็ลบ ซี วาย ลบ ซี วาย มีค่าเท่ากันกับศูนย์ ดังนั้น ซี วาย ออกมาเลยมีค่าเท่ากับ สองร้อย นิวตัน ค่าที่ออกมาทั้งแกนทั้ง ซี เอ็กซ์ กับ ซี วาย มีค่าเป็นบวก แสดงว่าสิ่งที่เรากำหนดใน Free Body Diagram นั้นถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ถูกต้องเรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตวงกลมไว้สักนิดหนึ่งว่าหาได้แล้วนะครับ ตื้นตันใจ เมื่อหาได้แล้วครับทุกท่านครับ เราก็เริ่มไปพิจารณาหาล่ะครับ แรงที่ member ต่างๆ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็ขออนุญาตเริ่มที่จุดนี้นะครับ ผมขออนุญาตเริ่มที่จุด A นะครับ เหตุผลที่ผมเริ่มที่จุด A เพราะผมรู้ เอ วาย ครับทุกท่านครับ รู้ เอ วาย และมีอยู่สองอันโนนที่ผมไม่รู้ คือแรงที่อยู่ใน Member เอ บี และแรงที่อยู่ใน Member นะครับ เอ ดี ดังนั้นครับ ผมก็เลยขออนุญาตไปเขียนแอบเขียนเงียบๆอยู่คนเดียวครับสำหรับไอ้ตัวนี้เป็น point A point A ครับ point A เขียนแกนออกไปให้เรียบร้อย point A ออกมามีแรงอะไรบ้างที่กระทำกับเขา เราบอกว่าถ้าเราไม่รู้ว่ามีอะไรกระทำกับเขาบ้างนะครับ ไม่รู้ว่าตัวไหนเป็น tension หรือตัวไหนเป็น compression เอาละครับ เราก็จะให้มันออกมาเป็น tension ทั้งหมด คือออกมาจากจุด อันนี้ หกร้อย นิวตันนะ A นะครับ ไม่รู้ว่า F นะครับ เอฟ เอ บี ที่อยู่บริเวณนี้ member นี้ เป็นแรง compression หรือแรง tension เลยออกมากลายเป็นครับ ขออนุญาตเป็นแรง tension ก่อน รู้มุมหรือเปล่า ขี้เกียจเขียนเป็นมุม ใช้อัตราส่วนของสามเหลี่ยม ถ้าด้านนี้สี่ ด้านนี้สาม ด้านยาวก็เป็นห้า จำได้นะ จำได้นะ มาถึงบทนี้แล้วนะครับ ถึงบทนี้แล้ว เลยกลายเป็นครับอัตราส่วนสามเหลี่ยมเล็กๆ อยู่บริเวณนี้ คือ ห้า สี่ สาม พิจารณาอีกแรงหนึ่งละครับ นั่นก็คือแรงที่อยู่เป็น member เอ ดี Member เอ ดี เป็นอะไรไม่รู้ ขออนุญาตพิจารณาให้เป็นแรง tension ก่อน อยู่ในระนาบพอดีเป็น เอฟ เอ ดี ตั้งสมการครับทุกท่าน ตั้งสมการออกมาเลยกลายเป็น sigma fx กับ sigma fy เห็นไหมฮะ method of joint ง่ายอย่างนี้แหละครับ ที่ joint A นั้นไปพิจารณา สมการของเราก็จะเหลือเพียง sigma f sub x มีค่าเท่ากันกับศูนย์ sigma f sub x มีค่าเท่ากันกับศูนย์ ให้ฟังนะครับ ให้ฟัง ผมขอใช้ sigma sigma f sub y ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะ sigma f sub x นั้นมันมีสองอันโนนเนาะ จะได้คำตอบออกมาเลย sigma f sub y มีค่าเท่ากันกับศูนย์ทิศชี้ขึ้นเป็นบวกเลยกลายเป็นแค่ กลายเป็นแค่เท่าไหร่ครับทุกท่านครับ เลยกลายเป็นแค่หกร้อยเท่านั้นที่มีทิศชี้ขึ้น นะครับ ทิศชี้ขึ้นอีกตัวหนึ่งก็คือแรงนี่ครับ แรง F นะครับ F A B F A B ทิศชี้ขึ้นเอาตัวที่ขนานกับแกนส่วนด้วยด้านยาว เลยกลายเป็นครับบวกสี่ส่วนห้า บวกสี่ส่วนห้า F A B มีค่าเท่ากันกับศูนย์เลยได้ว่า F A B นั้นมีค่าเท่ากันกับเจ็ดร้อยห้าสิบ ค่าออกมาที่คิดออกมานั้นมีค่าเป็นลบ ดังนั้นครับทุกท่านมันเลยกลายเป็นแรง compression ทันไหมฮะ ออกมาเป็นแรง compression ได้ F A B ออกมาเป็น compression ทุกท่านครับ ทุกท่านจะแก้ free body diagram ให้ถูกก่อนก็ได้นะ หรือจะไม่แก้จะใช้วิธีการคำนวณอย่างนี้เลยก็ได้ ถ้าทุกท่านไม่แก้ free body diagram นะครับ ขออนุญาตนะทุกท่าน sigma f sub x มีค่าเท่ากันกับศูนย์ เวลาทุกท่านแทนค่าออกมา F A D เหมือนเดิมครับ F A D ออกมาอยู่ในแนวแกน x ถ้าเราไม่แก้ free body diagram แตกแรง F A B ลงมาก็จะกลายเป็นบวก F A B ครับ คูณกับสามส่วนห้ามีค่าเท่ากันกับศูนย์ทันไหม ขนานแกนเท่ากันกับสามด้านยาวเท่ากันกับห้าเลยกลายเป็นบวกสามส่วนห้า F A B แต่เวลาที่เราเอาไปแทนค่าครับ เรารู้แล้วว่า แท้จริงแล้ว F A B นั้นมีทิศสวนทางกับ free body diagram เวลาที่เราจะหา F A D เราต้องแทนค่าออกมาเป็นลักษณะ F A D ไปบวกกับสามส่วนห้าแทนค่าเป็นลบเจ็ดร้อยห้าสิบมีค่าเท่ากันกับศูนย์นะครับ ถ้าทุกท่านไม่แก้ free body diagram ให้มันถูกนะครับ ทุกท่านก็ต้องแทนค่าออกมาในลักษณะอย่างนี้ หรือถ้าทุกท่านบอกว่าถ้างั้นถ้าผมอยาก แก้ free body diagram ให้มันถูกล่ะ เพราะผมรู้แล้วว่าตัวนี้มันเป็นแรงกด ผมเลยใช้ลักษณะอย่างนี้นะครับ พอเป็นแรงกดการตั้งสมการของเราก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปครับ ขออนุญาตลบนะครับ จะใช้แบบไหนก็ได้นะครับ แต่ขอให้ความเข้าใจจะได้ไม่พลาด ขอช้าหน่อยแล้วกันเป็นข้อแรกๆ เลยกลายเป็น ซิกมา F sub x มีตัวไหนบ้างให้ฝั่งขวามือเป็นบวกก็มีแค่ เอฟ เอ ดี เหมือนเดิมแหละครับ แล้วก็ไปลบครับ แตกแรงลงมานะครับ มันจะพุ่งออกไปทางซ้ายมือพอดี แตกแรงลงมาเลยกลายเป็นลบครับ สามส่วนห้า เอฟ เอ บี มีค่าเท่ากันกับศูนย์ เห็นไหมครับ เวลาแทนค่าเลยกลายเป็นแทนค่า เอฟ เอ บี ตัวนี้มีค่าเท่ากับ เจ็ดร้อยห้าสิบ เลย เพราะทิศทางนั้นถูกต้องแล้ว จะได้คำตอบออกมาครับทุกท่าน คำตอบของเราจะออกมาว่าแท้ที่สุดแล้ว เอฟ เอ ดี นั้นออกมามีค่าเป็นบวกจากสมการ แสดงว่าทิศทางใน Free Body Diagram นั้นถูกต้องแล้ว ถ้าเกิดทิศทางใน Free Body Diagram นั้นถูกต้องแล้ว แสดงว่าครับคำตอบของเราออกมานี้แรงที่อยู่ใน Member เอ ดี นั้นเป็นแรงในลักษณะที่เป็นแรง Tension เขียนกำกับด้วยนะครับ เอาล่ะครับ อีกสักสองจอยครับทุกท่าน ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วนะครับ ใกล้เสร็จแล้ว ไปดูที่จอยดีครับ ไปดูที่จอยดี จอยดีผมขออนุญาตไปดูที่จอยนี้นะครับ ไปดูที่จอยดี เมื่อผมขออนุญาตเลื่อนไปดูที่จอยดีก็ผลปรากฏว่าครับ ตัวไหนรู้แล้วก็แทนค่าไปเลยนะครับ ตัวไหนรู้แล้วแทนค่าไปเลย เรารู้แล้วว่าที่จอยดีนี้นะครับ ที่จอยดีนะครับ ที่จอยดีมีแรงที่กระทำกับเขา หกร้อย นิวตัน อยู่บริเวณนี้นะครับ พอเห็นนะครับ หกร้อย นิวตัน หลังจากนั้นมีแรง tension นะครับ แรง tension ที่เกิดจาก เอฟ เอ ดี หามาได้เมื่อกี้คือ สี่ร้อยห้าสิบ ตัว สี่ร้อยห้าสิบ แรง tension ไปอยู่ที่ตัว D ก็ต้องมีทิศพุ่งออกคือ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตัน อันนี้เราย้ำนักย้ำหนานะครับว่า reaction force ที่เกิดขึ้นกับจอยนั้น เราพิจารณากันอย่างไร เพราะฉะนั้นอย่าเอาให้ชัดเอาให้ชัวร์นะครับ ไปดูตัวต่อมามีแรงที่ลงมาในแนวระดับคือ เอฟ ซี ดี เอฟ ซี ดี พุ่งลงมาในแนวดิ่งก็เป็น เอฟ ซี ดี อีกตัวหนึ่งออกมา อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาต ไม่รู้นะครับ กำหนดออกไปเป็นแรง tension เอฟ ซี ดี อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่ง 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 แรงอีกตัวหนึ่งนั้นเป็นแรงที่ค่อนข้างน่าสนใจ นั่นก็คือแรงที่อยู่ในโมเมนต์ บี ดี แรงที่อยู่ในโมเมนต์ บี ดี ไม่รู้ว่ามีแรงเป็น tension หรือแรงเป็น compression ก็ทำทำลักษณะให้เป็นแรง tension เอาไว้ก่อนครับ อ่า แต่คนไหนอยากทำให้เป็น compression ก็ได้นะครับ ไม่ไม่ว่ากัน แต่ให้รู้ว่าถ้าคำนวณออกมาแล้วมีทิศสวนกลับนะครับ ก็แสดงว่าแรงที่เราเขียนใน Free Body Diagram นั้นมีทิศสวนทางกับ แรงสวนทางความเป็นจริง และก็อย่าลืมดูว่าเป็น compression เป็น tension ด้วย แต่เหตุผลที่เราเขียนออกไปให้เป็นบวกทั้งหมด เพื่อเวลาคำนวณนี้จะได้รู้เลยว่า ถ้าค่าออกมาเป็นบวกแสดงว่าแรงใน member นั้นเป็น tension ถ้าค่าออกมาเป็นลบแสดงว่าแรงใน member นั้นเป็นแรง compression แค่นั้นเองนะครับ จะได้เอาไว้ recheck อีกครั้งหนึ่ง แต่คนไหนจะสัมมปุสัมมปี้สัมมปุ้ยนะครับผมกำหนดมั่วๆก็แล้วแต่ แต่ว่า concept ต้องแม่นนะครับ แต่เขาก็แนะนำนะครับทุกท่าน หลายๆ คนก็แนะนำว่าให้กำหนดให้ดึงออกทั้งหมดไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าค่าที่ออกมาเป็นลบจะได้ออกมาเป็นแรง compression อันนี้เป็น เอฟ ดี บี เอฟ ดี บี ไม่มีมุมก็ใช้อัตราส่วนสามเหลี่ยมนะครับ สาม สี่ ด้านยาวมาเป็น ห้า อันนี้น่าจะพอทันแล้วนะครับ สาม สี่ ห้า นะครับ สาม สี่ ห้า โอเคครับ ดังนั้นก็ไม่มีปัญหาแล้วล่ะครับ ไม่มีปัญหาแล้ว ก็ไปพิจารณากันเลยล่ะครับ พิจารณาออกมามีลักษณะครับทุกท่านครับ พิจารณาออกมามีลักษณะ sigma F sub นะครับ sigma F เลือกสีก่อนดีกว่านะครับ sigma F sub x มีค่าเท่ากันกับศูนย์นะครับ มีค่าเท่ากันกับศูนย์ให้ฝั่งขวามือเป็นบวก มีตัวไหนบ้างนะครับ มีตัวไหนบ้าง มีตัวไหนบ้างครับทุกท่านครับนะครับ มีตัวไหนบ้าง ขออนุญาตเลื่อนขึ้นนะครับ มีตัวไหนบ้างครับที่อยู่ในลักษณะที่อยู่ในตัว D นะครับ ซิกมา F sub x มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ ตัวนี้ออกไปทางฝั่งซ้ายมือ สี่ร้อยห้าสิบ ตัวนี้ขวามือ หกร้อย นะครับ หกร้อย และก็และก็และก็ฝั่งทางซ้ายมือ เอฟ บี ดี ออกมาคือ สาม ส่วน ห้า มองทันนะครับ เลยกลายเป็นครับ หกร้อย ครับ ลบ สี่ร้อยห้าสิบ ครับ และก็ไปลบกับ สาม ส่วน ห้า เอฟ ดี บี มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ ได้ เอฟ ดี บี ออกมาครับทุกท่าน มีค่าเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ นิวตัน ออกมามีค่าเป็นบวกก็แสดงว่าตัวนี้นั้นออกมาเป็นแรง tension ครับ อ่า เป็นบวกออกมาเป็นแรง tension ทิศในที่กำหนดใน Free Body Diagram นั้นถูกต้องแล้ว ช้าหน่อยนิดนึงนะครับทุกท่าน แม้ว่ารูปจะไม่ไม่เท่าไหร่นัก แต่ว่าเป็นข้อแรกๆ เราก็เลยจะช้าหน่อย สังเกตเลยนะครับ ข้อไหนที่ยาวๆนี่คือข้อที่เอาลง Facebook ด้วยนะครับ และก็ข้อที่เป็นข้อแรกๆ อยากให้ concept ได้ และก็อย่าอย่าดูใกล้สอบนะครับ ดูใกล้สอบเนี่ยไปดูช่วงที่เป็นตะลุยโจทย์ดีกว่านะครับ โอเคครับ ไปดูตัวต่อมาคือ sigma F sub y มีค่าเท่ากันกับศูนย์ sigma F sub y มีค่าเท่ากันกับศูนย์ก็มีแค่สองตัวเท่านั้นแหละครับ คือแรงที่ชี้ขึ้นนะครับ ก็เป็น F นะครับ เป็น F C D F C D แรงชี้ขึ้นเป็น เอฟ ซี ดี เลยออกมาเป็นครับว่า เอฟ ซี ดี ออกมาแล้วก็ไปบวกครับ เพราะแตกแรงตัวนี้ก็เป็นชี้ขึ้นเหมือนกัน ไปบวกเท่ากับเท่าไหร่ด้านที่ขนานกับแกนคือ สี่ ด้านยาวคือ ห้า เลยกลายเป็นบวก สี่ ส่วน ห้า มาก่อนเลยและคูณด้วยขนาดของแรงคือ สองร้อยห้าสิบ มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ ได้ เอฟ ซี ดี ออกมาครับทุกท่าน เอฟ ซี ดี ออกมาถ้าคำนวณออกมาแล้วจะกลายเป็นลบ ลบเท่ากับ สองร้อย นิวตัน แต่อย่าลืมนะครับว่าค่าที่ออกมาเป็นลบแสดงว่ามันสวนทางกันกับไอตัว Free Body Diagram มันเลยออกมาเป็นแรง Compression ถ้าอยากแก้ให้มันถูกนะครับ อยากแก้ให้มันถูก ก็เอามาแก้ซะว่าแท้ที่จริงแล้ว เอฟ ซี ดี นั้นนะครับนี่ฮะแก้ เอฟ ซี ดี ตรงนี้นะ เอฟ ซี ดี นั้นที่จริงแล้วมันเป็นแรง Compression ต้องกดไปที่ point D ไอ้ที่ joint D อย่างนี้ก็ได้ครับทำทำไปแล้วก็แก้ไปให้มันถูก แก้ไปให้มันถูก เรื่อง Free Body Diagram นั้นเราเชี่ยวชาญกันอยู่แล้ว ขออนุญาตไปดูตัวต่อมาครับ ตัวต่อมาก็คือเป็น joint นะครับ เป็น joint C ตัวสุดท้ายแล้ว เป็น joint C ตัวสุดท้าย joint C มีอะไรกระทำกับเขาบ้างนะครับ มีอะไรกระทำเขาบ้าง ขออนุญาตเลื่อนขึ้นไปดูสักเล็กน้อย joint C มีอะไรกระทำผมไม่ดูที่ joint B นะครับ เนื่องจากตัวนี้ก็รู้แล้วนะครับ เอฟ เอ บี เอฟ เอ ดี รู้แล้วนะครับ ถ้าไปดูที่ joint C ก็ง่ายเลยนะครับ หนึ่ง สอง มันตั้งฉากพอดีนะครับ จะได้ไม่ต้องแตกแรงนะครับ มันตั้งฉากพอดี เลยเลือกที่ joint C แล้วกัน โอเคครับ มีแรง ซี วาย กระทำ มีแรง ซี เอ็กซ์ กระทำ มี member ซี ดี ที่เป็นแรง compression ก็จะกดเข้าไป มีตัวหนึ่งที่ไม่รู้ก็คือเป็น เอฟ ซี บี แต่บางคนก็รู้แหละว่า เอฟ ซี บี ควรเป็นแรง compression นะครับ เพื่อต่อต้าน เพื่อต่อต้าน เอฟ ซี เอ็กซ์ นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับอ่ะไม่เป็นไร ถ้าเป็นลักษณะที่เรารู้อย่างนี้เราก็ใส่ไปเลยครับ ลงนี่มา สองร้อย นิวตัน เอฟ ซี วาย เห็นไหม เอฟ ซี เอ็กซ์ คือ หกร้อย นิวตัน เอาล่ะครับ ไอตัวที่เป็นแรงกดขึ้นมาเมื่อกี้คือ สองร้อย นิวตัน นี่เป็น เอฟ ซี ดี แสดงว่าไอตัว F ตัวหนึ่งที่อยู่ในแนวนี้นะครับ เป็น เอฟ ซี บี นั้น มันก็ต้องแน่นอนละครับ มันต้องกดลงไปที่ joint C เนื่องจากเพื่อจะให้สมดุลในแนวนะครับ สมดุลในลักษณะในแนวระนาบ ก็จะมีค่าเท่ากับนะครับ เอฟ ซี บี มีค่าเท่ากับ หกร้อย นิวตัน และเป็นตัว compression ด้วยอ่าใช่ไหมสบายสบายครับทุกท่าน สบายสบาย เราก็จะเห็นเห็นไหมครับว่า ถ้าเราเช็คตัวนี้ทำมาถูกตัวนี้ สองร้อย สมดุลกับ สองร้อย เอฟ ซี บี แสดงว่า เอฟ ซี ดี ของเรานั้นก็คิดออกมานั้นถูกต้องแล้ว สบายสบายครับทุกท่าน สบายสบาย ในลักษณะอย่างนี้ครับ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ ถ้าเราไปเขียนสรุปก็อย่าลืมนะครับว่า ถ้าเกิดท่อนนี้ครับ ถ้าเกิดท่อนนี้นั้น รับแรงออกมาเป็นแรง compression ก็อย่าลืมนะครับว่า การที่มันออกมาเป็น compression นั้น คือมันมีแรงกดขึ้นไปทั้งสองด้าน แล้วแรงกดนั้นก็ไปกดที่จอยด้วย ไปกดที่จอยด้วย การเขียน reaction อย่างนี้อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดท่อนนี้นะครับ ท่อนนี้รับแรงในลักษณะที่เป็นแรงนะครับ เอฟ ซี F นะครับ เอฟ เอ บี เนี่ยรับแรงที่เป็น compression ก็แสดงว่าแรง compression นี้กดลงไปครับ กดลงไปในลักษณะ สอง ด้าน การที่มันกดลงไปที่ member ในลักษณะ สอง ด้าน reaction force ที่กระทำกับ joint B ก็ต้องเป็นแรงกดที่ joint B และก็เป็นแรงกดที่ joint A เพราะฉะนั้นเพราะอย่าลืมนะครับว่าอย่าลืมนะนะครับ เพราะบางคนนั้นสงสัยนะครับ บางคนสงสัย เอ๊ะทำไมเป็น compression เวลามันไปทำไมเวลาเขียนดูอยู่ใน member นี้มันเป็นกด แต่เวลาไปเขียนอยู่ในจอยอย่างนี้มันมีทิศสวนทางกัน มันเป็น reaction force ตามกฎข้อ สาม ของนิวตันนะครับ อย่าลืมนะ ไม่เชื่อก็ลองกดวัสดุดูเหมือนที่เราเคยทำเอาละครับ เอาละครับ พอสมน้ำสมเนื้ออาจจะช้านิดนึงนะครับ ช้านิดนึง เนื่องจากเป็นข้อแรกๆ เดี๋ยวข้อต่อไปอาจจะเร็วขึ้นนะครับ อาจจะเร็วขึ้นมั้งนะครับผมอาธรรมชากดดูคูณสองนะครับทุกท่านครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วย และเจอกันในเนื้อหาอีกติ่งนิดนึงครับ Zero Force Member ครับ สวัสดีครับ